สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะ พบกันอีกเช่นเคยกับรายการสอนตัดผมฟรี สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะครับ บอกต่อๆกันด้วย วันนี้เรามาเรียนรู้การตัดผม ทรงผู้ใหญ่นะ สว ทรงอาม่าก็ได้
สวสนมาก
ทรงอาม่าก็ได้นะ
ส ว
เนี่ยทรงเนี้ยมันรกรุงรัง
ค่ะ
ของเดิมก็จะเป็นพวกทรง ฟาร่าหรือว่า layer สั้นนะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้จะตัดทรงอะไรที่มันดูดีดูแลง่ายก็ ช่างใหญ่คิดว่าน่าจะตัดเป็นทรงเสย ง่ายดี นะครับเราก็แบ่งผม มาก่อน แบ่งผมเพื่อ ตัดส่วนหลังก่อนก็ได้ ส่วนหลังก่อน นะครับก็ เราจะแบ่งผมนะง่ายๆเลย แบ่งผมเอาไว้ทุยเนี่ยนะครับไอ้ส่วนที่เป็น ผมส่วนบนเนี่ยนะครับไว้ทุยนะ เราแบ่งผมเป็นมุมฉากอะไร มุมฉากลงนะครับ ปกติช่างใหญ่ไม่แบ่งให้ดูนะ วันนี้ฉลองเลือกตั้ง
อืม
ก็เลยแบ่งให้ดูหน่อย ใครได้เป็นนายกก็ เราก็ได้ใช้ชีวิตเหมือนเดิมแหละ นะ จะเป็นอะไรก็ชาวบ้านก็ต้องใช้ชีวิตเหมือนเดิม มีสิทธิ์ก็ไปใช้สิทธิ์ไม่อยากไปก็ไม่ต้องไป
ไม่ไป
ไม่ต้องบอกเขาหรอกเขารู้อยู่
ใช่
เราเดินไม่ไหว
เจอ
ยกขึ้นเลยนะครับยกขึ้นเลย ยกขึ้นมาแล้วตัดเลย ประมาณความยาวประมาณ3 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัด ไปเลยตัดให้มันเป็น ให้มันสั้นนะ จังหวะที่2ยกขึ้นเลยนะ จังหวะที่2ตัดตรงๆเลย ยกขึ้น นะ จังหวะที่3ก็ยกขึ้น ยกขึ้นเท่าไหร่90 องศานะ ความยาวจากโคนออกมาประมาณสัก3 นิ้ว แล้วก็ตัด ไปถึงไหนไปถึงประมาณติ่งหู ติ่งหูเนี่ย หรือก็ตัดเป็นรูปตัวยูซะ นะครับ นะ ส่วนผมด้านข้างนะ ด้านข้าง เรายกขึ้นมาเลยตัด ให้มันปกหูป่ะปกหูสักอะไร สักเซนหนึ่งก็ได้ ถ้าคว้านหูมันจะสั้นเกิน นะ ซ้ายขวาทำเหมือนกันนะ ยกขึ้น ตัดเลย ยกขึ้นเนี่ย ประมาณนี้นะ ทีนี้ส่วนด้าน หลังเราเช็ค ซ้ายขวาเท่ากัน ทีนี้เราก็ ยกขึ้นเลย ยกขึ้นเลย ตัดเท่าไกลลาย ยกขึ้นเลย ยกขึ้น advance นะ advance นะ ความทุยผมจะเอาให้ถึงตลาดมินบุรีเลย ดีไหมคุณแม่
ตลาดถึงมินนะ
ตลาดมินเลย
ค่ะ ไกลไหมไกลจากนี่ไปมินไกลไหม
ไม่ไกล
ไม่ไกลนะ
ไม่ถึง20 โล
น่าจะกว่านะ
เนาะ ถ้าเดินไปอะไกล
ใช่ เย็นนี้ก็ไม่ถึง
นั่งรถไปเดี๋ยว ความทุยอยู่นี่ ยกขึ้น ตั้งฉากเลยตัด แถวที่หนึ่งแถวที่สองยกขึ้นมาเลย ถ้าไม่ดัดมานี่โอ้ ผมไม่ได้ทุยหรอกวันนี้ ได้ก็ได้น้อย เพราะว่าศีรษะลูกค้าแบนไง
แบ่ง
แบนแต่
สมัยก่อนพ่อแม่เขาไม่
ไม่ให้นอนตะแคงใช่ไหม
ให้นอนตะแคงกลัวหายใจไม่ออก
เน้นนอนหงายอย่างเดียว ครับกลัวหายใจไม่ออก
ใช่ไม่เหมือนฝรั่ง
หวังดีก็เลย
ฝรั่งเขา ไม่ให้นอน
ครับ ทีนี้เราก็ข้างหน้า ทรงนี้ทรงอยู่บ้านนะ
เดี๋ยวว่า
ตัดไปเลยเนี่ยตัดไป คิ้วบนอ่ะตัดไปเลย ตัดไปเลยนะ ยกขึ้นเลยตัด ยกขึ้นตัด ยกขึ้นแล้วตัด มาตัด เนี่ยด้านหน้ากรอบหน้าอย่าไปคิดเยอะตัดวนคิ้วเลยเนี่ยตัดไปเลยเนี่ย ตัดเลี้ยวลงไปเลยเนี่ยลงไปเลย หวีลงมาเนี่ย ตัดขึ้นมาเลยเนี่ย ตัดขึ้นมาเลย ยกขึ้นเลยนะ เฮ้ยมันถอยไปถอยไป หันหน้ามาครับหันหน้ามา เช็คดูจอนเท่ากันไหมเนี่ยเล็มจอนออกนิดนึง ตัดไป รู้สึกเป็นไงบ้างตอนนี้
เบา
พูดคำเดียวสั้นๆว่าเบา
เบาขึ้นเยอะ
ถ้าปล่อยวางก็เบาใช่ไหม <laughs> ฉีดน้ำเปล่าผมมันแห้งหน่อยฉีดหน่อย
ใช่
ฉีดมันแห้งฉีดให้เปียกหน่อย
แห้งไม่มีน้ำหนัก
ครับ ยกเลยขวางเสยยกขึ้นมา ตัดตรงๆไปเลย ขวางเสย ให้เหลือประมาณสัก4 นิ้วอ่ะ จากที่1 2 3ตัดไปเลย ด้านข้างก็ยกขึ้นมา โน้มไปข้างหน้าแล้วตัด ยกขึ้นมาแล้วตัด หมุนไปเรื่อยนะ ยกขึ้นมาแล้วตัด หมุนไปเรื่อย ทรงนี้ถามว่าคว้านหูได้ไหม ตัดได้แต่ผมมองว่ามันสั้นเกินไป ให้มันปิดหูซะหน่อย ตรงนี้ก็จะได้มีเนื้อผมไม่ปิด หน่อย ท้ายทอยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันทุยมันห้อยไป แล้วก็ยกทุยขึ้นไปนิดนึง ท้ายทอยเนี่ยสำคัญ เอาบางๆหน่อยจะได้โล่งๆคอหน่อย ไล่ให้บางหน่อย สับไป ก็ ใช้ถ้วยเอา ปลายออกนิดนึง ก็เลยบอก ประมาณนี้กำลังดี กำลังงามกำลังสวย
อืมดีนะ เบาเบาเยอะเลย
กำลัง เบาเยอะเลยนะ ผมยังเบาแทนเลย
เบาใจ
ขนาดตัดยังเบาแทนนะ มันรกมานานแล้ว ปกติตัดผมที่ไหนเนี่ย
แถวบ้าน
เหรอ
ค่ะ
นานๆทีตัด
ประหยัด6 เดือน ปล่อยนานเพราะว่าไม่ค่อยชอบ ตัด
ไม่ชอบตัดบ่อยใช่ไหม
ลวก ลวกผมอยู่ว่า
ครับ
ไม่ได้ไปไหน
อ้าวเดี๋ยวได้เลย
เออแถวบ้าน
ตอนนี้นะครับช่างอูก็ใส่โฟมนิดนึงนะ ใส่โฟม เพื่อให้มีทรงหน่อย ปีข้างนี้นะ
ข้างนี้
หรือข้างนี้
ข้างนี้ข้างนี้
ชอบข้างนี้
ค่ะ
หวีให้มันเข้าทรง
ค่ะ
ตัดให้มันเข้าทรงมันจะดูแลง่าย
ใช่
ถ้าเราตัดไม่เข้าทรง
ไม่ค่อยส่งแล้ว
มันก็จะดูแลยาก
ดูแลนะ ผมว่าต้อง
ฉีดสเปรย์ไหมครับวันนี้
สวยไหม เออเปลี่ยนหน้าเลย
ได้คุณแม่คนใหม่
พอใจมากได้แม่คนใหม่
ได้แม่ใหม่ได้แม่ใหม่
ฝีมืออาจารย์
สุดยอดไหม
อยาก ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิด
น่าจะมาตั้งนานแล้วใช่ไหม
ใช่เสียดาย
มันยังไม่ถึงเวลาไง
วันนี้เมื่อวานเพิ่งดูแป๊บเดียว
เหรอ
เออก็เลยมาเลยได้วันนี้มา
เลยตัดสินใจมาเลย
ตัดสินใจมา
ถ้าไม่มาก็เป็นยายเพิงเหมือนเดิม
ใช่
ยายเพิงมินบุรี
ยายเพิงอยู่บ้านมินบุรี ไปไหนก็สูงนั้น
<laughs> ทรงนั้น
ไม่สวย
ไม่มั่นใจเลย
ใช่เฮียงสวยนะ พอใจมาก
ครับ
ฝีมืออาจารย์เก่ง
ยังไม่เห็นข้างหลังนะยังได้ชมนะเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเห็นข้างหลังคิดว่าน่าจะถูกใจกว่านี้อีก
ถูกใจ
ทรงอาม่าทรงอาม่า
สวยไหม สวยนะไม่มากแล้ว
ตอนนี้เป็นอะไร
ตอนนี้เป็นคุณนาย
เป็นคุณนาย เป็นแม่คุณนาย
<laughs> ไม่เป็นอาม่าแล้วอย่าเรียกอาม่านะ
เรียกอาม่าไม่ถูกใจแล้วอาม่า
ไม่คนละคนกัน
อารมณ์เสียอารมณ์เสีย
อารมณ์เสียคนละทรงเนาะสวยไหม
<laughs>
มาไม่ผิดหวังเลยเนาะ ดีตอนเช้า ที่ระยองอ่ะ
ครับ
เขาบอก1,100
ครับดู
โอ้โห
เดี๋ยวเอ่ยชื่อร้านนะพูดบ่นๆเฉยๆ
อย่าเอ่ยชื่อละอ่ะ
ดูข้างหลังเป็นไงบ้าง
โอ้ สวยจังเฮี้ยงสวยไหม เออเดี๋ยวเรียกอาม่านะ
เรียกมากนะอารมณ์เสีย
เออ เรียกเจ๊
เดี๋ยวถามคุณลูกสาวหน่อย เอาแต่เสียงเข้าอย่างเดียวเอาแต่เสียงเข้าอย่างเดียววิจารณ์ทรงผมแม่หน่อยว่าก่อนตัดหลังตัดเป็นไงมั่ง
ก็ ตัดสินใจถูกที่มาค่ะ
มันเป็นทรงมากขึ้นใช่ไหม
ค่ะ เพราะว่าทรงก่อนหน้านี้ก็คือไม่รู้จะทำอะไร
มัน
มันไม่รู้เขาเรียกว่าทรงใช่
ไม่เป็นทรง มันไม่มีทรง
ก็ไกลก็ลองมาดูก็ขอบคุณอาจารย์ค่ะฝีมือดีมาก
ครับ นี่แหละมันเป็นเขาเรียกว่าความสุขของผู้ใหญ่พี่ ความสุขของส
ค่ะ
มาแล้วมีความสุข
ว ใช่ไหม
ค่ะ ถามหน่อยเอ๊ะใกล้ตรุษจีนนี้แล้วแบบสมมติตื่นมาก็คือสางๆอย่างเดียวมันจะแบนราบไหมคะ
ก็คือศีรษะของคุณแม่เนี่ย
หรือต้องใส่สเปรย์
เป็นหัวแบนของเดิมนะแต่ว่าคุณแม่ไปตัดผมมา ให้แนะนำให้ใส่โฟม
อ๋อ
ขย้ำขึ้นดันขึ้นให้มันพองข้างหลังเพราะว่าแม่เขา
ต้องสงสัยไอ้นี่
มีผมดัดมาอยู่แล้วมันจะมีสปริงอยู่แล้วครับพี่
สีนี้กับสีนี้เขาต่างกันยังไง
อืมขอบคุณค่ะเพราะว่า
ครับครับ
อันนี้ตัดต้อนรับตรุษจีน
มันมีสีเขียวด้วย
ใช่ใช่ครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะคุณแม่ว่า
อันนี้ต่างกันยังไงที่บ้านมีอย่างนี้สีเขียวแต่ไม่รู้ยี่ห้อเดียวกันว่าคล้ายๆ
ครับ เป็นอาหารผมพวกจะเป็นอาหารผมเป็นน้ำมันครับคุณแม่
อ่า อ่า
ครับใส่ได้ใส่ได้
อ่าค่ะมีสีเขียวสีคล้ายๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับ
แต่สงสัยไม่เคยสีม่วงกับสีส้มไม่เคยเห็น
ครับตอนนี้แนะนำให้ เลือกสักประมาณ3สีพอ มีสีแดงสีส้มแล้วก็สี
อันไหน สีแดง
น้ำเงินครับตอนนี้ มีภูมิใจไทย
ที่บ้านมีสีนี้
มีภูมิใจไทยมีเพื่อไทยแล้วก็พลังประชาชน
ไม่ไปเลย
<laughs> อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่จองคิวมาล่วงหน้ามาแล้วกันนะ 0625483999ร้านตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน2เขตสายไหมกทม
ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะขอบคุณ
ค่ะ
คุณแม่มากขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงหัวเข่าไม่ค่อยดีตามวัยตามวัย
ขอบค่ะค่ะ ค่ะ เขาไม่ใช่ดีจำไว้
อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกรอก่อนรอก่อนเดี๋ยว
ค่ะค่ะ โอเค
ถ่ายรูปก่อน